นักรบ เตรียมเปิดโหมดโหดดับฝัน เจ้าเสือใหญ่ รั้งแรงกิงสุดตัว นักรบแฟร์เท็กซ์ มวยพลังแกร่งวัย 26 ปีจากสุรินทร์ขอโชว์ฝีมือให้สมราคาผู้รั้งอันดับ 5 แรงกิงวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ ด้วยการดับฮอต เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี จอมบู๊อาวุธแน่นวัย 23 ปีจากเมืองกรุงที่จะเปิดตัวในนามนักกีฬาวันครั้งแรกขึ้นป้ายคู่เอกศึกวันไฟท์ใน 32 นักรบ vs เจ้าเสือใหญ่ที่จะถ่ายทอดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา ในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกาในวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 หลังจากเลื่อนขั้นจากเวทีวันลุมพินีเป็นนักกีฬาวันเต็มตัว นักรบทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนสามารถขึ้นไปนั่งครองเก้าอี้ผู้ท้าชิงอันดับ 5 ของแรงกิ่งรุ่นนี้ และครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งไฟต์สำคัญบนเวทีใหญ่ซึ่งเขาจะต้องรักษาตำแหน่งนี้ไว้ให้ดีหากอยากไปให้ถึงฝั่งฝันในการขึ้นชิงแชมป์โลกในอนาคต และด่านพิสูจน์ตัวของเขาคือเจ้าเสือใหญ่ นักชกฟอร์มแรงที่ไต่เต้าขึ้นมาจากเวทีวันลุมพินีเช่นกัน และหมายมั่นปั้นมือคว้าตั๋วด่วนขึ้นแรงกิงด้วยการโค่นตัวท็อปอย่างนักรบให้ได้ ตั้งแต่ไฟต์แรกที่เปิดตัวบนเวทีระดับโลก แม้จะได้ชื่อว่าเป็นตัวท็อปของแรงกิงและมีประสบการณ์บนเวทีใหญ่มาก่อนแล้วแต่นักรบยังถูกมองจากแฟนมวยบางกลุ่มจะอย่างไรเขาก็ยังเป็นรองน้องใหม่อย่างเจ้าเสือใหญ่อยู่ดี แต่เขาไม่ได้เก็บคำวิจารณ์มาคิดให้ปวดหัว ผมได้อ่านคอมเมนต์ของกองเชียร์มาบ้าง บางคนบอกว่าผมจะแพ้โดนน็อกสู้ไม่ได้ แต่ผมไม่เคยเก็บเอามาใส่ใจสำหรับผมกีฬาคือเกมการแข่งขันที่ไม่มีใครอยากแพ้ทุกคนอยากชนะทั้งนั้น บางคนมองว่าเขาเร็วและครบเครื่องมากกว่าส่วนผมช้าป้องกันตัวไม่ดีแต่การสู้กันแบบนวมเล็กใครโดนก่อนก็ร่วงได้ทั้งนั้นครับ อย่างไรก็ตามนักรบยอมรับว่าคู่ต่อสู้อย่าง เจ้าเสือใหญ่ นั้นอันตรายและฝีมือไม่ธรรมดาซึ่งเขาจะประมาทไม่ได้เป็นอันขาดโดยเชื่อว่าเขามีดีพอที่จะรับมือได้ ไฟต์นี้ชกกับเจ้าเสือใหญ่ต้องบอกว่าน้องเก่งมากอาวุธคมครบทุกแบบจากไฟต์แรกจนถึงล่าสุดเขาพัฒนาฝีมือขึ้นมาเยอะมาก เรียกว่าทุกไฟต์น้องเก่งขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่งานง่ายสำหรับผมแน่นอนเพราะในวันแชมเปี้ยนชิพไม่มีใครหมูอยู่แล้วครับ จุดที่เขาเสียเปรียบผมมีแค่เรื่องรูปร่างที่เล็กกว่าเท่านั้นนอกนั้นถือว่าเราสูสีกันหมด สิ่งที่ผมต้องระวังมากที่สุดคืออาวุธของเขาที่ออกได้ต่อเนื่องหมัดคมและรวดเร็วผมประมาทไม่ได้เลยครับ แต่มั่นใจว่าอาวุธผมหนักกว่าแน่นอนต้องไปวัดกันบนเวทีครับ นอกจากเป้าหมายอยากกลับมาเก็บชัยต่อเนื่องให้ได้อีกครั้งนักรบย้ำว่าการรักษาชื่อของตัวเองให้อยู่บนแรงกิงต่อไปก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน งานนี้ทั้งสองฝ่ายพร้อมเปิดหน้าแลกสู้กันเต็มที่เพื่อหยิบแต้มชัยสุดสำคัญนี้มาครองให้ได้ ไฟต์นี้ผมตั้งใจมากตั้งแต่ชกไฟต์ล่าสุดเสร็จผมก็ซ้อมต่อเนื่องแทบไม่เคยพักเพราะรู้ว่าจะมีรายการนี้ผมเตรียมตัวเต็มที่ทันที ตอนนี้ผมอยู่ ranking อันดับ 5 และไม่มีทางยอมเสียอันดับไปง่ายๆแน่นอน ส่วนเจ้าเสือใหญ่ที่บอกว่าจะมาแย่ง ranking ถือเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ใครๆก็อยากเข้ามาอยู่ใน ranking เพื่อลุ้นชิงโอกาสขึ้นไปชิงแชมป์โลกกันทั้งนั้น งานนี้ต้องไปวัดฝีมือกันบนเวทีเอาแพ้ชนะคือเกมกีฬาทุกคนพร้อมสู้เต็มที่ขึ้นไปบนเวทีแล้วไม่มีใครอยากแพ้ฝากถึงน้องถ้าคิดว่าเก่งก็เข้ามาเจอกันครับ ติดตามนักรบ vs เจ้าเสือใหญ่ศึก ONE Fight Night 32 นักรบ vs เจ้าเสือใหญ่ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 68 จองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทาง ไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 8 นาฬิกา